อร่อยเนอะนุ่มเนาะ
มาก
อร่อยดีอ่ะนุ่มมากเลย
Focaccia
Focaccia Focaccia Focaccia
ภาษาอิตาเลียนนะคะคำว่าตัว C เนี่ยเราจะอ่านเป็นตัว C แล้วก็
ชี
I เนี่ยเราจะอ่านเป็น E
อี
แล้วก็ตัว A เนี่ยเราจะอ่านเป็น R
อา
มันก็เลยเป็น่ Focaccia เชีย
Focaccia เหมือนเหมือนแบบเชีย
ใช่ Focaccia ใช่ใช่
Focaccia อันนี้เป็นตอนที่สนุกสุดละเราชอบทำอย่างนี้มากเลยเราชอบจิ้ม อ่าเล็กจุ่มจิ้มจุ่มบ้างเรา
ไปเลย
อย่างคนฝรั่งเขาจะทำขนมปังสองขั้นตอนอ่ะมันจะเป็น spun and dough ใช่ไหม
ค่ะ
แต่คนอิตาเลียนอ่ะเขาจะใช้ biga
Biga
อ่าใช้ biga ในการทำ biga มันก็คือเหมือนเหมือนการทำหัวเชื้อไว้ก่อนเนาะเวลาทำ biga มันต้องทำล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะซึ่งวิธีการทำ biga มันเป็นแบบนี้เลย เนี่ยนะคะไหนๆก็อยู่บ้านเล็กแล้วนะคะน้องเล็กเนี่ยเขาเป็นสะใภ้อิตาลีใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะเราอ่ะจะทำ
ค่ะ
Focaccia ดูซิว่าฝีมือการทำ Focaccia ของเราเป็นยังไงบ้างนะคะจะเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนหรือเปล่านะแล้วเสร็จแล้วมันมีอยู่ตัวหนึ่งอันนี้ความโดดเด่นของขนมปังของอิตาลีนะคะคือโดยปกติถ้าเป็นภาษาอังกฤษอย่างอย่างคนฝรั่งเขาจะทำขนมปังสองขั้นตอนอ่ะมันจะเป็น
ได้เลย
spun and dough ใช่ไหม
ค่ะ
แต่คนอิตาเลียนอ่ะเขาจะใช้ biga
Biga
อ่าใช้ biga ในการทำ biga มันก็คือเหมือนเหมือนการทำหัวเชื้อไว้ก่อนเนาะเวลาทำ biga มันต้องทำล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะซึ่งวิธีการทำ biga มันเป็นแบบนี้เลยวิธีการทำ biga นะคะ biga มันก็จะเป็นหัวเชื้อสไตล์อิตาเลียนนะคะที่คนอิตาเลียนเนี่ยเขาชอบนำมาทำพิซซ่ากันนะคะจริงๆเราทำขนมปังได้หลากหลายเลยนะคะมันจะมีเทคนิคพิเศษที่เชฟอิตาเลียนเนี่ยเขาจะทำกันก็คือว่าเวลาทำ biga เนี่ยอย่านวดให้มันเกิดกลูเตนนวดหยาบๆก็พอเพื่อที่ว่าให้เขาเกิดแอลกอฮอล์แล้วก็กรดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำยังไงนะคะคอนเซปต์ง่ายๆเลยแป้งเท่าไหร่ก็ตามน้ำเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งนะคะแล้วยีสต์เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะอยากจะใช้ยีสต์ดึงยีสต์จากสูตรขนมปังปกติได้เลยนะคะก็คือเราสามารถทำข้ามคืนไว้ได้เลยนะคะเก็บไว้ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันล่วงหน้าได้นะคะอย่างต่ำคือข้ามคืนนะคะหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้หรือไปจนถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงก็ได้ เดี๋ยวนี้ Instant Dry Yeast อ่ะมันเอฟเฟกต์มันมันมันมีประสิทธิภาพมากพอไม่จำเป็นต้องปลุกยีสต์ด้วยน้ำอุ่นอีกต่อไปคนให้หมดฝุ่นแป้งนะคะแต่ว่าไม่ต้องขึ้นเป็นก้อน dough ไม่ต้องให้เขามีการ develop กลูเตนน่ะแต่ฝุ่นแป้งต้องหมดก่อนเพราะฉะนั้นไม่ต้องนวดมันแต่อย่างใดการทำแบบนี้มันจะทำให้เกิดความเป็นแอลกอฮอล์เกิดความเป็นกรดขึ้นมานะคะมันจะได้กลิ่นและรสที่แบบว่าซับซ้อนค่ะ ให้เราแน่ใจว่าไม่เหลือฝุ่นแป้งเหลืออยู่นะคะ แต่ว่าเราอย่าปั้นเป็นก้อนโดนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะเอา wrap อะ wrap เลย แล้วก็จะเข้าตู้เย็นข้ามคืนไว้นะคะ อย่างต่ำมาขอเลย สิบสอง ชั่วโมง แต่จริงๆสามารถเก็บไว้ ยี่สิบสี่ หรือ สี่สิบแปด ได้หมดเลยอะค่ะอ่าฮะแต่ขออย่างต่ำอะข้ามคืนเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ พอตอนเช้าหน้าตาของ Biga มันจะเป็นแบบนี้เลยอะให้ดมกลิ่น นี่คือเหตุผลที่เราอะเมื่อก่อนเราเคยสอนคลิปทำ Biga นะ เรานวดนวดให้มันเนียนเนี่ยแต่อันเนี้ยเป็นเทคนิคอีกอันหนึ่งเทคนิคใหม่ที่เราเพิ่งรู้มา จริงๆมันไม่ใช่เทคนิคใหม่หรอกมันเป็นเทคนิคที่เพิ่งรู้มานะคะว่าถ้าทำเป็นเอ่อให้เขาไม่เข้ากันเนี่ยมันจะทำให้เกิดแอลกอฮอล์ซึ่งกลิ่นมันเหมือนอะไรเลยเล็ก
เหมือนเบียร์เลยค่ะ
กลิ่นแอลกอฮอล์ขึ้นมานะมันจะได้มีกลิ่นหมักเนาะ
แอลกอฮอล์ใช่ ใช่
เหลือน้ำจะเอาเกลือกับน้ำมันไว้ไว้ทีหลังนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยใส่โอเค เปิดเครื่องเลยค่ะ speed low ก่อนเริ่มต้น พอกลูเตนอ่ะมันมัน develop หมายถึงว่ามันสร้างกลูเตนได้สักพักหนึ่งอ่ะมันจะเห็นความเป็นแบบมีความเป็นก้อนๆขึ้นรูปได้อย่างเงี้ยเราก็ใส่น้ำก็จะใส่เกลือน้ำชอบใส่เกลือทีหลังเกลือน้ำมัน แล้วคราวนี้เริ่มต้นด้วย speed
ต่ำ
ต่ำก่อนนะ เนี่ยพอ window มันได้แล้วเราก็แค่เก็บอากาศนะ อันนี้ dough อ่ะเนื่องจากเราทำในห้องที่แบบห้องครัว อุณหภูมิในห้องครัวเนี่ยยี่สิบกว่ามันจะร้อนๆ แล้ว dough เนี่ยก็คือ control ไว้ละ แต่ว่าก็ยังตีเกินละ เป็น ยี่สิบแปด เนี่ยเราจิ้ม dough เนี่ย ยี่สิบแปด ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะอันนี้เป็น instant dry yeast นะคะ
อืม
นี่แล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะมาพักเมื่อกี้เก็บอากาศแล้วก็จะพัก dough ไว้นะคะเราก็จะพัก dough ไว้เดี๋ยวหาพลาสติกมาคลุมกันอากาศหน่อยนึงนะคะ รอบนี้เดี๋ยวพัก สิบห้า นาทีดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมา stretch and fold หรือ coil fold ได้นะคะ
Seven four
อ่ามาดูซิขึ้นสองเท่าแล้วหรือยังจืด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 
โอ้โห
ออกเสียงว่าไงอีกทีนะฮะ
Focaccia
Focaccia Focaccia Focaccia
ภาษาอิตาเลียนนะคะคำว่าตัว C เนี่ยเราจะอ่านเป็นตัว C
ชี
แล้วก็ I เนี่ยเราจะอ่านเป็น E
อี
แล้วก็ตัว A เนี่ยเราจะอ่านเป็น R
อา
มันก็เลยเป็น่ Focaccia เชีย
Focaccia เหมือนเหมือนแบบเชีย
ใช่ Focaccia ใช่ใช่
Focaccia นะคะอันนี้เป็นตอนที่สนุกสุดละเราชอบทำอย่างนี้มากเลยเราชอบจิ้มนี่เราจิ้มจุ่มกันนะจิ้มลงอ่ะถ้ามันติดอ่ะอย่าเพิ่ง
ค่ะ จิ้มลงไป ต้อง ค่ะ
ราดก่อนแล้วกันเนาะนี่นี่ olive oil ราดไป
ลาด ค่ะ
แล้วเรามาจิ้มจุ่มกันดีกว่านี่นะคะมาดูใกล้ๆจิ้มจุ่มอ่ะมาจิ้มจิ้มโอ้โหสนุก อ่ะเล็กจุ่มจิ้มจุ่มบ้างเร็ว
ไปเลย
ถ้าเป็นเอ่ออิตาเลียนแท้ๆอันเนี้ยอิตาเลียนแท้ๆก็โรยนี่เลยค่ะมะกอกดำอ่ะโรยมะกอกดำมาสวยงามให้แบบว่าเอ
ทีนี้ก็ จะโรย อ่า
อมีความจิ้มจุ่มเข้าไปสวยงามแล้วเขาก็จะโรยเกลือเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย
เราเพิ่มเกลือได้แต่ว่าเกลือเขาก็มีอยู่ในแป้งอยู่แล้วอ่า
เนาะก็โรยพอนิดๆหน่อย เดี๋ยวเราจะอบไฟนะ อ่าสองร้อยนะน้ำอ่ะอบสองร้อยสามสิบองศานะคะเดี๋ยวเวลาดูอีกทีนึงเข้าไปเลยมาเตาอบแต่ละบ้านอ่ะมันไม่เหมือนกันเวลาเนี่ยเราบอกว่าสองร้อยสามสิบองศาเนี่ยเวลาแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านนะคะเราก็ต้องดูสีเอานะคะแต่โดยปกติเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เราอบสองร้อยสามสิบองศาเราจะดูประมาณแบบสิบห้านาทีนะคะ
ค่ะ อ่าสิบห้านาทีแล้วก็ค่อย control ดู
เนาะ อ่าได้แล้วนะคะเตาอบแต่ละเตาไม่เท่ากันนะสิบนาทีนี่คืออย่างน้อยนะคะอันนี้สิบสามนาทีสีมันได้แล้วพอเลยนะคะออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยสวยงาม อืม อร่อยเนาะนุ่มเนาะ
อืมมาก
อร่อยดีอ่ะนุ่มมากเลย